ไม่งั้นเดี๋ยวโดนบิตคอยขย้ำเอา ชุบ ฮึบโอ้ย เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ย จับได้แล้ว ดูเขาสิ เขาน่าจะบินไม่ได้นะทุกคนเนาะ
น่ารักจังเลยอะ นกนก
เดี๋ยวต้องให้เดี๋ยว เราจะเอาเขาไปตรงนี้ก่อน
นกไป
โหดูนะครับเพื่อนๆพี่เกลช่วยมาได้แล้วนะ <laughs> พ่อกับพี่เกลไปจับมาให้พี่เกลช่วยใช่เขาน่าจะเจ็บเนี่ยดูนะ
มันตัวสั่นด้วยอ่ะ
อันนี้นะเมื่อกี้พี่เกลโดนเนี่ยโดนเล็บในเนี่ยนะเขา
อุ้ย
ดูเขาเกี่ยวพี่เกลไว้
แล้วทำไมขาสั่นอ่ะ
เขาน่าจะไม่สบายหรือเปล่าไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไรเอ๊ะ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 น้องเกด
โอ้ ไอ้
อย่าเพิ่งแย่งกันดูนะพี่เกลโดนแล้วโดนเล็บจิกแล้วทุกคน
พี่เจ็บ อย่าจิก พี่ โอ้ยโอ้ย
ระวังเขาหลุดระวังเขาหลุด
โคตรเจ็บเลย
โอ้โห
จิกอ่ะ จิกอะป้ามันโคตรเจ็บเลยมันขี้ใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้ ใช่ครับขี้แตก ระวังมดน้องเกดระวังมด
เราต้องไปล้างมือนะ
น้องเกดระวังมดก่อนเกดถอยออกมาก่อนเกดถอยออกมาก่อน
มาเดี๋ยวหนูถือให้ ถือกล้องให้ป้าจับ
ดูนะเพื่อนๆนะเราเห็นนกแล้วนะเราก็จะ ไม่รู้ว่าจะช่วยเขายังไงเราจะพาเขาไปหาหมอดีไหมเนี่ย ดูนะ
เราต้องไปล้างมือนะถ้าจับเขาแล้ว
ใช่
ไม่รู้ว่าเขามีโรคอะไร
เขาอาจจะยังเด็กอยู่แล้วเขาน่าจะบินยังไม่ได้หรือเปล่า ตกลงมาจากรังนะเนี่ยป้าว่า
กัดปากมันแก อย่าทำอย่างนั้น
เขาไม่ได้แบบมีแรงเหมือนกับพวกนกเหยี่ยวนกอะไรหรอกลูกเขาก็เกี่ยวแค่เล็บเขาไม่โอ้ดูเขาสั่นนะเพื่อนๆว้ายโอ้ยไอ้แก ไอ้
อุ้ยดู
ดูนะครับพี่เกลโอ้ดูพี่เกลจับพี่เกลเอาเข้ามาได้นะดูนะครับเพื่อนๆโอ้
เฮ้ยโนไม่จับ
โห โหดู โอ้ พี่เกลกลัวแมลงนะครับอันนี้ไม่จับเขาอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่พี่เกลจับผิดวิธีนะเพื่อนๆดูนะ
อะไรกัน
ไม่จับตรงปีกเขานะ ดู โอ้ เราไปตรวจสอบอาการบาดเจ็บเขาดีกว่า
เจ็บอ่ะ
เจ้านกเอ๋ยเราช่วยเจ้าแล้วเราขอไข่หน่อยนะ นะเจ้านกจะให้ไข่เป็นการตอบแทนพี่เกลกับน้องเกตไหมนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นกใจดีจังเลยโอ้ยให้ไข่เป็นการตอบแทนแล้วหนึ่งฟองครับเพื่อนๆ โอ้ย ดูเขาสิ
น่ารัก
โอ้ยเขาจะให้อีกฟองหนึ่งไหมนะโอ้ย เจ้านกใจดี เจ้านกใจดีเอ้ยขอไข่หน่อยอื้อหน่อย เฮ้ยโอ้พี่นกใจดีโอ้ โอ้ดูนะครับทุกคน พี่นกให้ความตอบแทนที่พี่เกลกับน้องเกตนะช่วยเหลือเขานะครับแล้วเขาก็ให้ไข่เป็นการตอบแทนพี่เกลกับน้องเกตนะครับโอ้ย บ๊ายบายนะขอให้แข็งแรงนะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายพี่นกก่อนทุกคน
ป้ามันกัดไหมนะมันกัด
ไม่หรอกค่ะ พี่นกใจดี
ป้ามันกินอาหารยังไงอะคะ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเขาก่อนบ๊ายบายน้องเกตบ๊ายบาย